เดี๋ยวเราจะได้เห็น CBD ครั้งแรก ที่ ผมวงเล็บนะ ถูกกฎหมาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สามท่านสามท่านอยู่กันตรงนี้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำทุกคนก่อนนะ
เลยนะครับ เชิญครับเชิญครับ
คุณแดนนะครับ ซี อี โอ เอ็น อาร์ เอฟ นะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณสุรสล่ำซำคุณโป๊ะนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซี อี โอ Loxley
สวัสดีค่ะ
คุณทอมเครือโสพลคนขับรถให้สองคนนี้
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะชื่อว่าอินดีมนะอินดีมนะ
อินดีม
การขายตรงนะครับที่ แข็งแกร่งในประเทศไทยมากนะ วันนี้เรามานั่งกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ใบเนี่ยเขาขายกันกิโลละเป็นหมื่นนะนึกออกไหม
กลับ
อันนี้ร้อย มิลลิลิตร เนี่ยอยู่ในวงเงินพันกว่าบาทเอง งั้นคุณคิดสิว่าคุณจะไปใส่ได้เท่าไหร่นะครับในอย่างบริษัทอินดีมเนี่ยที่เขาขายขายตรงอะนะอ่ะกล้องลองบอกซิว่ากล้องจะเอาไปทำอะไร
ครับ
วิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก้องนะครับจากทีมครับ
ค่ะอายุน้อยร้อยล้านค่ะ
อ้าวสวัสดีครับนะเป้าหมายเราก็เราต้องการจะนำไปใส่นะฮะสินค้าของอินดีมเพื่อขายไปทั่วโลกนะครับผ่านเครือข่ายของเราครับก็เป็นความภูมิใจเลยฮะที่จะนำ
ค่ะ
product สมุนไพรไทยฮะแล้วสกัดโดยนวัตกรรมของมอขอนแก่นเอาไปให้คนทั่วโลกนะฮะโดยผ่านเครือข่ายคนไทยของเราครับ
กลับ
เราน่าจะเป็นบริษัทตรงบริษัทแรกเลยนะที่
กลับ
เป็นไป
มีสินค้ากัญชง
ใช่ครับ วันนี้น่าจะเป็นการมอบครั้งแรกของประเทศนี้ด้วยใช่ไหมครับ
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
ก็